สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีนักเรียนป .หนึ่ง ทุกคนนะคะ ทั้งสามห้องเลยนะคะ วันนี้ครูปุ้ย จะสอนวิชาภาษาไทยนะคะ ในชั่วโมงที่สองเรื่องของการฝึกทักษะการฟังการพูดสระอึนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสระอึ มันเป็นยังไงนะคะทำไมมันไม่เหมือนสระอย่างอื่นนะคะ อ่ะไปเลยค่ะ อ่ะนะคะหน่วยการเรียนรู้ที่สิบเอ็ดเรื่องสระอึนะคะ เอ่อสระอึนะคะ เป็นสระเสียงสั้นนะคะสระเสียงสั้นนะคะเขียนเอาไว้บนพยัญชนะตัวต้นนะคะ ถ้ามีพยัญชนะสองตัว สระอึก็จะอยู่ด้านบนพยัญชนะตัวที่สองนั่นเองนะคะก็เหมือนกับสระอินะคะคล้ายๆกันนะคะแต่ว่าสระอึมันจะมีกลมๆอยู่บนหัวของสระอิก็เลยกลายเป็นสระอึนะคะทีนี้เรามาดูวิธีการเขียนสระอึบ้างนะคะ เริ่มต้นจากการเขียนเหมือนสระอิเลยนะคะลากเส้นจากด้าน ขวามาด้านซ้ายตามลูกศรหมายเลขหนึ่งแล้วก็ลากขึ้นไปคล้ายๆกับหลังเต่าตามลูกศรเลขอันที่สองนะคะแล้วก็ทำกลมๆ บนหัวสระอิตามลูกศรอันที่สามนะคะอ่าจากนั้นก็เสร็จนะคะเรียกว่าสระอึนะคะอ่ะทีนี้เราไปดูคำที่มีสระอึกันบ้างนะคะ อ่านะคะเดี๋ยวเรามาหัดอ่านพร้อมกันเลยนะคะหอหีบสระอึสะกดอ่านว่ายังไงคะหออึหึนะคะ รอเรือสระอึอ่านว่ารออึรึหออึหึดออึดึดึงอดึง ตออึตึตึงอตึงบออึบึบึงอบึง นออึนึนึงอนึกลออึลึ ลึกอลึก นะคะ อ่ะแล้วก็คำต่อไปอ่าคำนี้ครูปุ้ยมองไม่เห็นนะคะอ่ะไปคำไปแถวที่สองเลยนออึนึนึงอหนึ่งไม้เอกหนึ่ง นะคะ อ้อยขอโทษค่ะครูปุ้ยอ่านผิดนะคะอ่านใหม่นะคะนออึนึนึงอหนึ่งหนึ่งเอกหนึ่งอ่ะอ่านว่าหนึ่งนะคะไม่ใช่หนึ่งนะคะอ่ะคำที่สองออึอึอึงออึงอึงเอกอึง หออึผึผึงอผึงผึงโทพึ่ง บออึบึบึงอบึงบึงโทบึ้ง นะคะหอมออึมึมึกอมึก โสอะสะ อันนี้อ่านว่าสลึงนะคะโสอะสะตัวหลังเวลาสะกดจะต้องมีหอนำด้วยนะคะโสอะสะหอลออึลึ ลึงอหลึงอ่านว่าสะลึงนะคะ คำหลังจะเป็นคำควบกล้ำนะคะคอรออึครึครึงอครึงครึงเอกครึ่ง หอนออึเน เนงอหนึ่งหนึ่งเอกหนึ่งอ่ะคำต่อไปเดี๋ยวเราอ่านเป็นคำกันเลยนะคะ ตำลึง รังผึ้ง หน้าบึ้ง อึกทึกอ่ะอึกทึกนะคะแต่ว่าเวลาที่ใช้เป็นคำพูดบางคนก็จะพูดว่าอึกกระทึกนะคะอ่านอึกกระทึกอย่างนี้นะคะแต่จริงๆแล้วเป็นอึกทึกนะคะแต่ว่ามีกอไก่ตามหลังก็เลยกลายเป็นอึกกระทึกนะคะ อ่ะ คำต่อไปค่ะขวดหมึก น้ำลึกอ่าทีนี้เรามาลองอ่านประโยคตามครูนะคะ น้องหน้าบึ้ง เมื่อเห็นอึ่งอ่าง เขาดูรังผึ้ง อยู่บนตึก น้องเขียนเลขหนึ่งถึงสิบ นะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูโลกของความหมายกันบ้างนะคะ คนเราต้องพึ่งพากัน คนเราต้องพึ่งกันนะคะคำว่าพึ่งอ่ะพออึพึพึงอพึงไม่เอกพึ่งนะคะก็คือ อาศัยพักพิงขอความช่วยเหลือก็คือพึ่งกันและกันนะคะ อ่ะทีนี้ พึ่งตัวต่อไปคือผึ้งที่ใช้ผอพึ่ง อันนี้คือผึ้งที่เป็นแมลงเป็นสัตว์นะคะ ผึ้งทำรังอยู่บนต้นไม้ ผึ้งในที่นี้ก็คือชื่อของแมลงซึ่ง อยู่รวมกันเป็นฝูง แบ่งเป็นผึ้งนางพญาผึ้งผู้และผึ้งงาน ผึ้งงานจะมีถุงสำหรับเก็บเกสรดอกไม้ และมีเหล็กในการไว้ต่อยคนนะคะต่อยต่อยสิ่ง ทุกอย่างที่เขาคิดว่าจะเป็นอันตรายต่อเขานะคะ แล้วก็ปล่อยน้ำพิษออกมาทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดนั่นเองนะคะ อ่ะคำต่อไปนะคะฉันรู้สึกคิดถึงคุณแม่ คำว่ารู้สึกนะคะรออูรูไม้โทรู้สออึสึสึกอสึกรู้สึกก็คือการรู้ตัวนั่นเองรู้สึกว่าคิดถึงแม่ รู้สึกว่าคิดถึงพ่อ รู้สึกว่าคิดถึงคุณครู รู้สึกว่าคิดถึงนักเรียนจังเลย อย่างนี้นะคะ จะเป็นอาการคล้ายๆกันนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูเนื้อเรื่องกันบ้าง เหล็กในของผึ้ง อ่ะ นักเรียนเคยได้ยินว่าเหล็กในไหมคะ เหล็กในของผึ้งที่เวลาโดนผึ้งต่อย เราจะบอกว่าเอาเหล็กในออก เอาเหล็กในออก อย่างเงี้ยนะคะ สมัยเป็นเด็กครูถูกผึ้งต่อยบ่อยมากเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าเหล็กในมันคืออะไรนะคะ เหล็กในของผึ้งมันมีพิษนะคะ คนที่ถูกผึ้งต่อยจะปวดและบวม ถ้าแพ้ก็จะแพ้อย่างรุนแรง หรือว่าอาจจะเสียชีวิตได้เลยนะคะ ดังนั้นเมื่อเห็นผึ้งหรือว่ารังผึ้ง เราก็ควรจะหลีกให้ไกล อย่าเข้าใกล้นะคะ เดี๋ยวดีไม่ดี เดี๋ยวผึ้งจะต่อยเอานะคะ แต่ว่าถ้าถูกผึ้งต่อยแล้วนะคะ ก็ให้ใช้ วัสดุที่มีรูเล็กๆนะคะ อย่างเช่นหลอดนะคะ กดลงไปที่บริเวณที่ผึ้งต่อย เพื่อให้เหล็กในมันโผล่ออกมานะคะ แล้วก็ใช้แหนบคีบออก จากนั้นก็ทาแอมโมเนียหอม หรือว่าทายาหม่องก็ได้นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ อ่ะ ทีนี้ ในข้อสองเขาบอกว่าให้นักเรียนคัดคำตามเส้นประใช่ไหมคะ อ่า นักเรียนก็คัดคำตามเส้นประมานะคะ บึกบึน คิดถึง พึมพัง พึมพำ แล้วก็ศึกษา นักเรียนเขียนตามเส้นประมาเลยนะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ ให้นักเรียนเติมตัวสะกด ให้คำมีความหมายตรงกับภาพแล้วก็อธิบายความหมายนะคะ อ่ะ อันนี้ ข้อที่หนึ่งเป็น เลขอะไรคะ เลขหนึ่งอ่าหนึ่งตรงนี้เติมตัวอะไร ตรงนี้ตัวเติมงองูนะคะ ตรงนี้เติมงองูลงไปนะคะ อ่าใครไม่ทันช้าๆตรงนี้เติมงองูนะคะ ต่อไป อ่า อันนี้ขี้ ขี้อะไรคะ ขี้อะไรคะ ขี้ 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 เอาไว้ก่อนยังนึกไม่ออกนะคะ ขี้อะไรนะ ขี้เล่นก็ไม่ใช่ ขี้ ขี้ผึ้งก็ไม่ใช่นะคะ ขี้ อ่า ขี้หลง ขี้หลงนะคะ ตรงนี้ใส่หอหีบ ตรงนี้นะคะ ใส่หอหีบนะ บนลอลิงเนี่ยใส่หอหีบนะคะ ต่อไป ต่อไปตรงนี้นะคะดูข้างบนรอเรือไม้หันอากาศตรงนี้จะต้องเป็น อารอเรืออ่านรออะอะอะไรคะโรอะงอ รังอ่า อันนี้ก็หออึ เนี่ยพึพึตรงนี้มีงองูแล้วแสดงว่ารังอะไรคะ รังผึ้งอ่ะต่อไปทีนี้ รังผึ้งนะคะตรงนี้รังผึ้งนะคะเพราะว่าเราเขียนงองูลงไปแล้วเราก็ไม่ต้องเขียนอีกนะคะ อ่ะต่อไปตรงนี้อ่านว่าออึตรงนี้มีงองูใช่ไหม งองูสะกดแล้วก็ออึอึอึงออึงไม้เอกอึงนี่เห็นไหมคะก็กลายเป็นอึ่งอ่างอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อที่สี่ให้นักเรียนเขียนคำใหม่ให้ถูกต้องแล้วบอกความหมาย อ่าตรงนี้เป็นเด็กใช่ไหม เด็กนักเรียนก็ใส่ดอเด็ก มีอะไรอยู่บนดอเด็กมีสระอึนักเรียนก็ใส่สระอึ แล้วก็ใส่กอไก่อ่านว่าดออึดึดึกอดึกนะคะ คำที่สองตรงนี้มันเป็นซอโซ่ใช่ไหมคะนักเรียนก็เขียนซอโซ่ตรงนี้อ่านะคะแล้วก็เขียนสระอึ แล้วก็เขียนมอหมาอ่านว่าซออึซึซึมอซึมนะคะ อ่ะทีนี้ ตรงนี้เป็นอะไรคะ ตรงนี้เป็นนกหอนกฮูกอ่าหอนกฮูกก็เขียนหอนกฮูกแล้วก็เขียนสระอึแล้วก็เขียนโดเด็กทีนี้เวลาอ่านอ่านว่าหออึฮึ ฮึดอฮึดอ่าอ่านว่าฮึด นะคะ อ่ะคำสุดท้ายพอพานใช่ไหมหนูก็เขียนพอพานตรงนี้ค่ะ แล้วเขียนสระอึแล้วเขียนไม้เอกแล้วเขียนบอใบไม้อ่า อ่านว่าพออึพึ พึบอพึบ พึบอ่าพึบอพึบพึบไม้เอกพึบอ่านะคะ อุ๊ยอ่าทีนี้นะคะหน้าต่อไปนะคะหน้าสุดท้ายแล้วนะคะให้นักเรียนวาดรูปนะคะ ให้นักเรียนวาดรูป วาดรูปภาพสัตว์นะคะ วาดรูปภาพสัตว์ที่มีคำที่มีสระอึ ภาพสัตว์ภาพอะไรคะที่มีสระอึอึ่งอ่างยังไงล่ะคะใช่ไหม อึ่งอ่างหรือว่าผึ้งก็ได้ผึ้งก็มีสระอึวาดตัวเดียวก็พอนะคะ หรือถ้าอยากวาดเยอะก็วาดแล้วแต่นักเรียนนะคะถ้าไม่อยากวาดก็วาดแค่ตัวเดียวนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะ เอ่อ บันทึกสรุปความเข้าใจนะคะสระอึนะคะสระอึเป็นสระเสียงสั้นอ่าสระเสียงสั้นนะคะ เขียนสอเสือไม้หันอากาศแล้วก็ ไม้โท แล้วก็นอหนูนะคะอ่านว่าสั้นนะคะ แล้วก็ ฟังคำที่สองเขียนไว้บนพยัญชนะต้นนะคะเขียนไว้ บนเขียนบอใบไม้กับนอหนูนะคะอ่ะทีนี้ ชั่วโมงนี้อาทิตย์นี้นะคะครูไม่มีการบ้านให้สักวิชานะคะทำแค่นี้ก็พอนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกัน ในคาบต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ครูปุ้ยก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ อ่า ก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะส่วนครูปุ้ยก็ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ